นะครับ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับสำหรับเล่นสงกรานต์นะครับ ก็คือขาดไม่ได้เลยนะครับซองกันน้ำนะครับ อันนี้ขายยกโหลเลยเจ๊
ขายยกโหลจ้า
อ๋อ
ขายยกโหลจ้า
อันนี้ขายยกโหลนะครับ ก็มาเลือกซื้อได้นะครับ ช่วงสงกรานต์นี้ขาดไม่ได้เลยเนี่ย แว่นกันน้ำกัน แล้วก็เป็นซอง นะครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันก็ใหญ่ขึ้นนะ คือโทรศัพท์รุ่นใหญ่ก็ต้องใช้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ สมัยก่อนมันจะเป็นประมาณตัวเนี้ย
ร้านคุณเรนู
ร้านคุณเรนูสำเพ็งนะครับ เนี่ย ขาดไม่ได้เลยซองกันน้ำนะครับท่านผู้ชม
ตากันน้ำมี
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ตากันน้ำมีไฟ
เป็น
แป๊บเดียวแหละ
โอ้มีไฟด้วย แฟนซีนะครับ ขายเป็นโหลนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นโหลนะ100เนี่ย ส่วนมากเมื่อก่อนจะเป็นโหลนะ
ว่าไงคะ
ก็ราคาส่ง
ขายแล้วซื้อด้วยเลยนะคะ
<laughs> เนี่ย
ขายแล้วซื้อด้วย
กำลังแนะนำลูกค้าว่ามาสำเพ็งเนี่ย ได้ของถูกๆเลยเนี่ยนะครับ สำหรับ
ขายแพงไม่ได้
เล่นสงกรานต์นะครับนี่บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้มาอัปเดต ที่ สำเพ็งนะครับ อันนี้ราคา สินค้าขายส่งนะครับ3 ชิ้นขึ้นไปนะ คือส่วนมากถ้ามาที่นี่ก็ต้องซื้อแบบ คืออย่างน้อยก็ต้องซื้อยกโหลครับ ก็คือต้องซื้อเป็นโหลนะ ถ้าจะให้ดีนะ แนะนำท่านผู้ชมก็ซื้อ ประมาณ3 ชิ้นขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ราคาส่งหรือว่า ราคาถูกกว่าท้องตลาดนิดนึงนะ ครับ อันนี้ก็ เอาเป็นบางส่วนนะครับ ที่อยู่ในสำเพ็งนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกหลายๆที่แล้วกันนะครับ เพราะว่า บางจุดผมก็เดินไม่ทั่วนะนี่ไอตัวเล็กตัวน้อยนี่ก็ราคาส่ง20 บาทนะเขาก็จะขายประมาณ39 40นะครับ ราคาขายนะ ราคาส่งก็20 บาทนะครับ อุปกรณ์เล่นน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นี่ พวงมาลัย ไม่ต้องไปเอาของจริงเราเอาของปลอมนี่แหละสวยที่สุดแล้ว ซองกันน้ำนะครับ อันนี้ราคาส่งก็ประมาณ10 บาทนะขายปลีก20นะครับ นี่ แรงดันน้ำก็เดี๋ยวนี้มันเพิ่มขึ้น สมัยนี้ ไม่ต้องปั๊มนะ รู้สึกว่าสมัยนี้มันจะไม่ต้องปั๊มลมนะครับท่านผู้ชมมันจะมีแบบ ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะ มันพัฒนาขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ
เออเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวหนูซื้อไปให้อ่ะ
แต่ถ้าเป็นรุ่นแบบนี้นะต้องปั๊มลมนะครับตัวนี้ก็คือต้องปั๊ม เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่มันจะมีแบบชาร์จแบตเตอรี่แล้วยิงได้เลยนะไกลแรงด้วยนะครับ บรรยากาศก็คึกคักนะมีหลากหลายรุ่นไหม มีทั้งเป้สำหรับคุณน้องหนูนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นประมาณ นี้เดี๋ยวผมถามเจ้าของร้านนิดนึง <coughs> เนี่ยด้านบนเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นประมาณเหมือนถ่านชาร์จใช่ ด้านบน ถ่านชาร์จ
โอนก็ได้สดก็ได้โอนก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นถ่านชาร์จเหรอครับตัวนี้
อันนี้เท่าไหร่คะ
เออ
อันไหนจ้า150จ้ะ
เป็นถ่านโอ้ดีเลยเนี่ยครับท่านผู้ชม ตัวนี้มันจะเป็นชาร์จแบตนี่ก็ชาร์จแบตเหมือนกันนะ มันจะเป็นถ่านชาร์จ
อันนี้เท่าไหร่ อันนั้น500ค่ะ
500นะครับ ราคาขายปลีกหน้าร้านก็500นะ ฝรั่งเดินหนีเลย นะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเลือกซื้อนะบางคนก็ซื้อไปใช้เอง นะบางคนก็ซื้อเอาไปจำหน่ายนะครับก็ เลือกหลายๆร้านนะครับราคาส่งอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะ ส่วนราคาขายนะก็เดี๋ยวนี้ <laughs> หลักพันนะ ท่านผู้ชมปืนฉีดน้ำไม่ใช่ถูกๆนะนี่เมื่อกี้เขาขายตัวนี้ ตอนนี้ก็500-600นะ รู้สึกจะแรงดัน 1,500นะครับ อันนี้เป็นรู้สึกจะเป็นรุ่นเก่านะรุ่นเก่าที่เราเคย ใช้กันนะครับ ปืนฉีดน้ำเดี๋ยวนี้มันก็มีหลากหลายรุ่นนะแต่ราคาก็จะถูกกว่า รุ่นที่เป็น ไฟฟ้านะครับที่ชาร์จแบต นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะผมอาจจะถ่ายไม่หมดนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศ ก่อนสงกรานต์นะครับอัปเดตนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ การซื้อก็คือต้องยกโหลนะ ก็คือซื้อยกโหลนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าส่วนมาก คนที่มาซื้อที่นี่ก็คือซื้อเอาไปจำหน่ายขายต่อนะครับ
ได้พี่ตา เอาแบบนี้เปล่า สองรูเลยเนี่ย แล้วพี่ลงไม่ได้ยินนะของหนูว่ามันไม่พูดมาที่
ครับร้านนี้เขาคือทุกปีเลยต้องขายอุปกรณ์การเล่นสงกรานต์นะครับโอ้
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้วันนี้เราเต็มที่เลยเหรอ
เต็มที่เลยค่ะเต็มที่ทุกปีเลยค่ะ
FC พี่มาซื้อหนูเยอะมากเลยพี่
อ๋อใช่มีคนถามหาเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ก็โทรมาแล้วก็บอกว่ามาตาม
ว่า
FC ค่ะบอกเอาราคาพิเศษไปเลยค่ะ
อ๋อ มัน
ดูได้ค่ะ
บอกเบอร์โทรเขานิดนึงได้ไหม
0875090050อยู่ในซอยวัดโลกานุเคราะห์นะคะ
อ๋อนะครับนะครับผม
ขายของตามเทศกาลค่ะมาได้เลย้ค่ะ
โอ นะครับอันนี้ปรับเปลี่ยนเลยนะโอ้มีทั้งแว่นตานะครับแล้วก็มีซองกันน้ำนะครับ
มีทุกอย่างเลยค่ะงานไทยค่ะลูกค้า
หมวกแฟนซีนะครับผมนะ
ได้ค่ะ
ร้านนี้เขาแบบ
ตัวนี้ใบใหญ่
จัดเต็มอยู่แล้วนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ใบใหญ่ๆเลยขายได้เลยค่ะตามสบายเลย
หมวกแฟนซีนะครับผม
นี่จ้ะลูกค้าจ๋า
นะแล้วก็จะเป็นพวก อุปกรณ์เล่นสงกรานต์คือต้องมีนะคือพูดง่ายๆเราต้องมีประมาณนี้นะเพื่อความสวยงามแล้วก็สนุกสนานนะครับ หัวนี้ร้อยกันอยู่ตรงนี้ <laughs> อันนี้ร้อยมาลัยนะครับแล้วก็จะเป็น
สองใบ200
หมวกกันแดดส่วนมากก็ไม่ได้เอาไปกันแดดอะไรนักหนานะท่านผู้ชมก็คือ ใส่เพื่อความสวยงามนะครับ
พี่เอาไปแบ่งดีกว่าไอ้นี้โหลหนึ่ง
นี่ นะ เทศกาลนี้พลาดไม่ได้นะครับผมอันนี้แว่นแฟนซีนะครับใส่กันน้ำ พวงมาลัยนะครับ
ขายเป็น50พี่เอา4ใบก็200พี่บวก40 บาทพี่ได้คนใบถูกไหม ต้องคนละ6ใบ
มาซื้อร้านนี้รับรองได้รับคำแนะนำที่ดีๆแน่นอน <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยหันมานิดนึง โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ จ๋า เอาได้
อันนี้ก็คือราคาขายส่งนะท่านผู้ชม เนี่ยที่เห็นราคาเขียนติดป้ายเนี่ย พูดง่ายๆเราซื้อนะก็คือซื้อยกโหลนะครับ ก็จะได้ราคาที่ถูกลงนะ พร้อมที่จะเอาไปจำหน่ายหรือว่าไปใช้เองนะ อย่างน้อยก็ต้องซื้อประมาณสัก3 ชิ้นนะครับ3 ชิ้นขึ้นไปก็จะได้ราคาส่งนะครับ
สวยได้นะคะดูได้ค่ะได้นี่เหรอ
อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่านะครับ แรงดัน 5,500 ไม่ต่ำกว่า300นะครับอันนี้ผม เดานะ เรื่องราคาไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้น่าจะแพงขึ้นแล้วล่ะ500-600ก็มีนะครับ เป็นพันก็มีนะเนี่ยอย่างพวกนี้เป็น สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ เนี่ยโหลละ100นะครับ แว่นตาแฟนซีแว่นตากันน้ำ ใส่เพื่อความสวยงามนะครับโหลละ100นะครับอันนี้ แล้วก็จะมีพวกหน้ากากนะ หน้ากากแฟนซีหมวกแฟนซีนะครับ ก็หลากหลายร้านนะครับท่านผู้ชม แนะนำให้มาเลือกซื้อแล้วกันโอ้นั่นรู้สึกจะมี เนี่ยตัวเนี้ยก็คือเสื้อ นะครับเสื้อกันแสง UV นะ เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจนะผมคิดว่าเป็นเสื้ออะไร เป็นเสื้อกัน UV นะครับ ใส่เพื่อกันแดดนะตัวเนี้ยเพื่อกันแสงแดดอะไม่ใช่กันแดด นี่ก็จะเป็นเสื้อใส่สงกรานต์นะครับตัวละ100นะ เสื้อฮาวายนะครับ ตลาดผมมาสายนิดนึงนะถ้ามาเช้าอาจจะมีตลาดเช้าในช่วงตอนเช้ามืดนะครับตรงนี้ นี่ก็เป็นปืน ตลาดขายปืนนะวันนี้